ขอสวัสดี เอฟ ซี และแฟนคลับที่ติดตามช่อง chanin amulet ทุกท่านนะครับ กลับมาเจอกันอีกแล้วกับวัตถุมงคลพระเครื่องเมืองไทยยอดนิยมรวมไปถึงประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันและก็เจาะลึกไปที่ความงดงามของพุทธศิลป์และวิธีการดูเหรียญแท้เหรียญเก๊นะครับ ซึ่งเราก็พยายามที่จะทำให้ครอบจักรวาลให้ครบภายในคลิปภายใน อี พี เดียวนั่นเองนะครับ ก็เป็นพระทุกสายนะครับ วัตถุมงคลของพระมหากษัตริย์บุคคลสำคัญทุกท่านเลยนะครับ ที่เรารวบรวมมาเป็นห้องสมุดดิจิทัล เช่นเคยนะครับ ก็อย่าลืมที่จะกดไลค์กดแชร์คลิปนี้ไปให้เพื่อนๆของท่านได้รับชมกันด้วยนะครับ รวมไปถึงสนับสนุนช่องของเราด้วยการกด Subscribe และสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เพื่อที่จะเป็นกำลังใจให้พวกเราได้เช่าหาวัตถุมงคลรุ่นต่างๆมารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ เอาละครับ เดินทางไปที่ภาคอีสานกันหน่อยนะครับ สำหรับเกจิคณาจารย์ชื่อดังอายุยืนพระอมตะเถระห้าแผ่นดิน ซึ่งเอ่ยนามไปแล้ว คงไม่มีใครที่จะไม่รู้จักนะครับ ณ วินาทีนี้ เพราะลูกศิษย์ลูกหาและวัตถุมงคลของท่านได้รับความนิยมมากๆนะครับ แม้จะเป็นวัตถุมงคลที่เป็นปีหลังๆ ไม่ใช่ปีเก่าปีลึกนะครับ แต่ด้วยความที่ท่านได้ใส่พุทธาคมที่ท่านได้ร่ำเรียนมาเป็นระยะเวลานานนะครับ ทำให้วัตถุมงคลได้รับความนิยมสูงมากๆเลย และก็ด้วยจำนวนการสร้างที่น้อยมากๆเช่นกันนะครับ ทำให้ราคาค่าเช่าหาเนี่ยสูงทุกๆรุ่นเลยนะครับ นั่นก็เป็นใครไปไม่ได้นะครับสำหรับหลวงปู่หมุนฐิตสีโลวัดบ้านจานจังหวัดศรีสะเกษนั่นเองนะครับ เหรียญที่เพื่อนๆได้รับชมอยู่นี้ก็เป็นเหรียญหมุนเงินหมุนทองหลวงปู่หมุนรุ่นเจริญลาภ บล็อก 18 เม็ดบางไหลไม่ผด วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ คอทรายในวงการพระเครื่องก็คือเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ หรือบางคนก็เหรียญว่าเรียกว่าเหรียญรุ่นเจริญลาภนั่นเองนะครับ เหรียญรุ่นนี้นะครับจัดสร้างตอนที่หลวงปู่หมุนฐิตสีโลท่านอายุ หนึ่งร้อยห้า ปีพรรษาที่ แปดสิบสาม นะครับ จัดสร้างในพิธีเจริญลาภนะครับ ก็มีการปลุกเสกด้วยกันถึง สาม วาระเลยนะครับ ก็คือพิธีเจริญลาภนะครับ พิธีเสาห้ามหาเศรษฐี แล้วก็พิธีรวยทันใจนั่นเองนะครับ เป็นสุดยอดเหรียญที่ทำให้หลวงปู่มีชื่อเสียงแล้วก็ได้รับความศรัทธามากขึ้นเป็นรุ่นแรกๆเลยก็ว่าได้นะครับ สำหรับเหรียญหมุนเงินหมุนทองรุ่นนี้ สำหรับตัวเหรียญนะครับ ได้แบ่งออกเป็น สาม บล็อกด้วยกันนะครับ สำหรับเหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ก็คือบล็อกแรกก็จะเป็นนิยมสุดก็คือบล็อกประคำ สิบเก้า เม็ดแบบหนานะครับ ลำดับที่สองต่อมาก็จะเป็นบล็อกประคำ สิบแปด เม็ด แบบหนา และสุดท้ายก็จะเป็นแบบเหรียญนี้นะครับ ก็คือประคำ สิบแปด เม็ดบาง ซึ่งบล็อก สิบแปด เม็ด บางเนี่ยก็ แบ่งออกเป็นไหลผดกับไหลไม่ผดนะครับ ไหลผดก็จะ ค่านิยมการเช่าหาน้อยกว่าไหลไม่ผดนั่นเองนะครับ สำหรับจำนวนการจัดสร้างเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ มีการจัดสร้างเพียงแค่สามเนื้อนะครับ สามเนื้อแต่ มีสี่แบบด้วยกันนะครับ เดี๋ยวผมจะขึ้นรายละเอียดให้เพื่อนๆได้รับชมก็คือ เนื้อทองคำเนี่ยจำนวนการสร้างตามจองนะครับ ราคา ค่านิยมการเช่าหานี่ก็หลักล้านเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับเหรียญหมุนเงินหมุนทองเนื้อทองคำ ถัดมาก็เป็น เนื้อเงินนะครับจำนวนการสร้าง ห้าร้อย เหรียญ ค่านิยมการเช่าหาก็ อยู่ที่หลักแสนนะครับ แสนกลางๆนั่นเองนะครับ สุดท้ายก็จะเป็นเนื้อทองแดงนะครับจำนวนการจัดสร้าง หนึ่งหมื่น เหรียญ แบ่งออกเป็น สาม บล็อกตามที่ผมได้แจ้งเพื่อนๆไปนะครับ ก็ยังมีเหรียญเนื้อทองแดงแบบมีตะกรุดนะครับ ซึ่งผมก็ยังไม่เคยเห็นเลยนะครับ มีโอกาสก็จะเช่าหามารีวิวให้เพื่อนได้รับชมกันนะครับ ไม่ได้บอกจำนวนการสร้างนะครับสำหรับ แบบมีตะกรุด แต่คาดว่าก็คงจะหายากแล้วก็ ค่านิยมการเช่าหาน่าจะแพงนะครับ สำหรับในส่วนของค่านิยมการเช่าหา เหรียญเนื้อทองแดงนะครับ ก็ขึ้นอยู่กับบล็อกนะครับ ถ้าบล็อก สิบเก้า เม็ดหนาหน่อยก็เหรียญเปล่าๆก็ ประมาณ สองถึงสาม หมื่นนะครับ สิบแปด เม็ดหนาก็ หนึ่งหมื่น ถึง สองหมื่น นะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวย ก็ สิบแปด เม็ดบางนะครับ ก็จะอยู่ที่ หนึ่งหมื่น บวกลบนะครับ ขึ้นอยู่กับสภาพความสวยงามแล้วก็ เอ่อ บล็อกนะครับ ที่ผมบอกไปว่าจะมีบล็อก สิบแปด เม็ดบาง ไหลไม่ผด แล้วก็ ไหลผดนั่นเองนะครับ ไหลไม่ผดก็จะค่านิยมการเช่าหาแพงกว่านั่นเองนะครับ ครับนั่นก็เป็นประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหาในปัจจุบันของเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ ก่อนที่เราจะไปดูความงดงามของพุทธศิลป์นะครับ ผมขอเพิ่มเติมในส่วนของ ประวัติแล้วก็ ความรู้นะครับเกี่ยวกับตัวของ หลวงปู่หมุนฐิตสีโลนะครับ ท่านก็เป็นเกจิอายุยืนที่ มรณภาพไปในปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ สิริอายุได้ หนึ่งร้อยเก้า ปีนะครับ พรรษาที่ แปดสิบหก นะครับ ท่าน ถือธุดงควัตร เป็นหลักนะครับ ในวัดปฏิบัติของท่านนะครับ สามารถ ธุดงค์เนี่ย ในป่านะครับ มากกว่า เจ็ดสิบ ปีเลยนะครับ ซึ่งทำให้ท่านเป็นคนที่ ไม่ค่อยมีคนรู้จักท่านเท่าไหร่นะครับสำหรับ พระเกจิท่านนี้นะครับเพราะท่านได้ออกธุดงค์นานมากๆเลยนะครับ เรียกว่าระยะเวลาเนี่ยนานเท่ากับอายุคนคนหนึ่งเลยก็ว่าได้นะครับมากกว่าเจ็ดสิบปี ซึ่งท่านก็ได้ออกไปธุดงค์แล้วก็ได้ร่ำเรียน วิชาพุทธาคมกับ ครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับล้วนแล้วแต่เป็นสุดยอดเกจิทั้งนั้นเลยไม่ว่าจะเป็น หลวงปู่มั่นภูริทัตโตนะครับเป็นแม่ทัพธรรมสายวัดป่านั่นเองครับหลวงปู่สุข วัดปากคลองมะขามเฒ่า ซึ่งเป็น อาจารย์ของเสด็จเตี่ยกรมหลวงชุมพรเขตอุดมศักดิ์ด้วยนะครับ รวมไปถึง พระอาจารย์ทิมวัดช้างให้นะครับปฐมเกจิผู้สร้างวัตถุมงคลหลวงปู่ทวดเหยียบน้ำทะเลจืดนะครับ ได้ไปเรียน วิชาธาตุทั้งสี่นะครับกับหลวงปู่แหวน สุจินโนนะครับที่ภาคเหนือโอ้โหท่านก็เดินทางไปไกลมากนะครับ รวมไปถึงเป็น สหายนะครับสหายธรรมสหธรรมิกรุ่นพี่ของหลวงพ่อกวยวัดโคสิตารามนั่นเองนะครับ ก็ไล่มาเนี่ยรวมไปถึงหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพด้วยนะครับ ก็เป็นสหธรรมิกกับหลวงปู่หมุนด้วยนะครับ ต้องบอกเลยว่าหลวงปู่หมุนท่านเป็นเกจิคณาจารย์ที่อายุยืนแล้วก็ วิชาพุทธาคมรวมถึงการได้ร่ำเรียนกับเกจิที่เป็นสุดยอดในยุคนั้นๆมากมายเลยทีเดียวนะครับนั่นก็เป็นเกร็ด ประวัตินะครับเกร็ดความรู้เกี่ยวกับหลวงปู่หมุนฐิตสีโลที่ผมขออนุญาตเพิ่มเติมให้นะครับ เอาละครับต่อไปเราไปดูความงดงามของพุทธศิลป์ของตัวเหรียญกันเลยนะครับ ก่อนอื่นนะครับเราไปชมภาพรวมก่อนนะครับเหรียญนี้ก็ เลี่ยมทองมาเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็จะดูยากนิดนึงด้วยการสะท้อนของแสงกับกรอบพลาสติกเช่นเคยนะครับ เอาล่ะตัวเหรียญนะครับก็จะเป็นเหรียญกลมนะครับเหรียญกลม มีหูเหรียญขึ้นด้านบนในตัวนะครับ เหรียญนี้ก็เลี่ยมทองมาแบบโชว์หูเหรียญนะครับ เหรียญที่เพื่อนชมอยู่นะครับก็เป็นเหรียญ หมุนเงินหมุนทองเนื้อทองแดงบล็อกสิบแปดเม็ดบางนะครับไหลไม่ผดนะ นี่นะครับไหลไม่ผดคือเราดูบริเวณนี้นะครับ ไหลด้านขวาของหลวงปู่นะครับเดี๋ยวเราจะซูมให้ดูอีกที ส่วนคำว่าสิบแปดเม็ดเนี่ยก็คือ เม็ดของลูกประคำนะครับจำนวนเม็ดของลูกประคำบริเวณนี้นะครับ เหรียญนี้ก็จะเป็นสิบแปดเม็ดนะครับ ด้านหน้าก็จะเป็น หลวงปู่หมุนครึ่งองค์นะครับหน้าตรง เหรียญนี้จะมีการต่อโค้ดมะด้วยนะครับบริเวณหูด้านขวาของหลวงพ่อหลวงปู่นะครับ นี่นะครับโค้ดมะเต็มใบลึกๆสวยๆเลยนะครับเหรียญนี้ ด้านล่างก็จะเป็นโบนะครับ ก็มีอักษรภาษาไทยว่าหลวงพ่อหมุนนั่นเองนะครับ พลิกไปดูด้านหลังนิดนึง ภาพรวมของด้านหลังนะครับ ก็จะเป็นตัวอักษรภาษาไทยล้วนเลยนะครับ ไม่มีอักขระขอมเลยนะครับ ด้านบนจะเป็นคำว่าหมุนเงินหมุนทอง เก้าร้อยเก้าสิบเก้า ล้านนะครับ แล้วก็ด้านล่างจะเป็นวัดบ้านจาน ตำบลจาน อำเภอกันทรารม จังหวัดศรีสะเกษนะครับ ซึ่งเป็นวัดบ้านเกิดของหลวงปู่หมุนนะครับ ท่านเป็นคนจังหวัดศรีสะเกษโดยกำเนิดนั่นเองนะครับ แล้วก็เป็นเหมือนกับวัดที่เป็นวัดบ้านเกิดนะครับ หลายๆวัตถุมงคลที่อาจจะไม่ได้ปลูกเสกที่วัดบ้านจาน แล้วก็จัดสร้างที่วัดบ้านจานเนี่ยก็จะมีการแกะพิมพ์ออกมาเป็นวัดบ้านจานหมดเลยนะครับ เพื่อให้เกียรติกับเป็นเหมือนกับวัดบ้านเกิดของหลวงปู่นะครับ เพราะว่าหลายๆรุ่นเนี่ยก็สร้างที่วัดป่าหนองหล่มบ้างนะครับ แล้วก็วัดทรัพย์ลำไยบ้างนะครับ ซึ่งเป็นวัดที่หลวงปู่ท่านได้ออกธุดงค์แล้วก็ไปจำพรรษานะครับ ก็จะอยู่ทั้งภาคตะวันออกภาคกลางนะครับ กระจายไปทั่วประเทศเลยนะครับ วัดที่ท่านจำพรรษานะครับ นี่ครับ แล้วก็ตรงกลางนะครับก็จะเป็นเหมือนกับถุงเงินนะครับ ถุงเงินแล้วก็มียันกำกับอยู่ตรงกลางถุงเงินนะครับ เป็นเหรียญที่พุทธคุณโดดเด่นนะครับ ในเรื่องเมตตามหานิยมรวมไปถึงการทำมาค้าขายนะครับ ตามชื่ออันเป็นมงคลนามของหลวงปู่ก็คือหลวงปู่หมุนนะครับ ก็คือหมุนเงินหมุนทองเข้ามาให้กับผู้ที่บูชาอาราธนาติดตัวนั่นเองนะครับเอาละครับ เราไปดูแบบใกล้ๆชัดๆกันเลยนะฮะ ผมขออนุญาตลงกล้องให้ดูเลยนะครับ อ่า นะครับ เราโฟกัสกันหน่อยนะ ดูจากด้านหน้าก่อนนะครับ เริ่มจากด้านบนหูเหรียญก่อน ด้านหน้านะครับ หูเหรียญก็จะมีลักษณะเป็นเหมือนดอกบัวนะครับ ดอกบัวรอบหูเหรียญนะครับ เป็นเอกลักษณ์ที่สวยงามมากเลยนะครับ เหรียญเลี่ยมนี้ก็เลี่ยมทองโชว์หูเหรียญด้วยนะครับ ทำให้ดูหูเหรียญได้สวยงามนะครับ ถัดลงมาก็จะเป็นใบหน้านะครับของหลวงปู่นะครับ นี่นะครับ ลวดลายต่างๆเนี่ยคมชัดนะครับ เพื่อนที่กำลังศึกษาแล้วต้องการบูชาก็ต้องดูรายละเอียด จำรายละเอียดบนใบหน้าให้แม่นนะครับ เส้นผมนี่คมชัดนะครับดวงตาก็เป็นเม็ดกลมคมชัดนะครับ รอยยับบนใบหน้าทั้งเส้นหน้าผากเนี่ย รวมไปถึงตรงขมวดคิ้วอะไรต่างๆนะครับ เดี๋ยวผมขออนุญาตให้โฟกัสนิดนึงนะครับ มันไม่โฟกัส อ่า นี่นะครับ นี่นะครับ รอยยับตรงปากตรงใต้ตาอะไรต่างๆ นี่คมชัดเป็นแท่งนะครับ ก็นี่นะครับ เม็ดประคำ สิบแปด เม็ดนะครับ ให้เพื่อนๆลองนับดูนะ จะมีแค่สองแบบนะครับ ก็คือ สิบแปด เม็ดกับ สิบเก้า เม็ดนะครับ ถ้ามีน้อยกว่าหรือมากกว่านี้ก็น่าจะเกเรียบร้อยแล้วนะครับ นับแค่เม็ดประคำนี้ก็สามารถดูแท้ดูเกได้แล้วนะครับ ถัดมาดูที่โค้ดนะครับ นะผมพยายามจะเอียงให้เห็นชัดๆหน่อยนะครับ เพราะว่าแสงมันสะท้อนกับกรอบพลาสติกนะครับ นี่นะครับโค้ด โค้ดเป็นตัวมะนะครับ ตอกลึก ตอกคมเต็มใบนะครับ สวยงามมากๆบริเวณหูด้านขวาหลวงปู่นะครับ แล้วก็ไหล่ไม่ผดนะครับ นี่นะครับ ผมขอหามุมที่เห็นชัดๆหน่อย นี่นะครับ ไหล่ไม่ผดนะ เหรียญที่มีไหล่ผดก็จะมีตุ่มเล็กๆผดเล็กๆเต็มไหล่ขวาหลวงพ่อนะครับ ด้านล่างก็จะเขียนว่าหลวงพ่อหมุนนะครับ แล้วก็วิธีดูอีกอย่างหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญหมุนเงินหมุนทองก็คือดูโบนะครับ ปลายโบตรงเนี้ยจะมีสองแบบนะครับ ก็คือแบบที่เป็นติดขอบเหรียญแล้วก็แบบไม่ติดขอบเหรียญแบบนี้นะครับสำหรับเหรียญสิบเก้าเม็ดหนากับ สิบแปด เม็ดหนานี่ก็จะโบเนี่ยจะติดขอบเหรียญนะครับถ้าผมจำไม่ผิดนะครับ ถ้าผิดพลาดยังไงก็ขออภัยด้วยนะครับสำหรับสายตรงหลวงปู่หมุนก็มาคอมเมนต์คุยกันได้ใต้คลิปนะครับ เป็นเพิ่มเติมความรู้ให้กับผู้ที่กำลังเริ่มศึกษาด้วยนะฮะ ไปพลิกไปดูด้านหลังนะครับ จุดสังเกตเหรียญแท้อีกหนึ่งจุดนะครับ ก็คือบริเวณหูเหรียญด้านหลังนะครับ ถ้าเป็นบล็อกหนานะครับ สิบแปด หนากับ สิบเก้า หนาเนี่ย หูเหรียญด้านหลังเนี่ยที่โดนเจาะแล้วเนี่ยนะครับ จะไม่มีการยุบตัวหรือว่าดุ้งกลับมาด้านหลังนะครับ แบบนี้เป็นเหรียญบางนะครับ สิบแปด บางก็คือ พอเจาะหูเหรียญแล้วเนี่ยเนื้อจะปลิ้นออกมาด้านหลังเยอะนะครับ รวมไปถึงหูเหรียญเนี่ยจะดุ้งกลับมาด้านหลังเยอะนะครับ เพราะว่าด้วยความที่เนื้อมวลสารเหรียญเนี่ยเป็นแบบบางนะครับ นี่ก็เป็นจุดสังเกตนะครับ แล้วก็รอบๆรูเจาะเนี่ยจะแน่นนะครับ ถ้ามีลักษณะเป็นใหม่ๆหรือว่าบล็อกเนื้อบางนะครับ แต่ว่าเป็นใหม่ๆเจาะไม่มีเนื้อปิ้นเนี่ยให้ระวังไว้เลยนะครับ ตัวอักษรต้องเป็นแท่งคมชัดนะครับ แบบนี้นะฮะนี่นะครับ พื้นเหรียญก็ต้องแน่นๆตึงๆนะครับ ธรรมชาติของเหรียญปั๊มอยู่แล้วนะครับ เหรียญรุ่นนี้ก็อายุ ยี่สิบสี่ ยี่สิบสาม ปีนะครับ สร้างปี สี่สอง พิธีเจริญลาภก็ไม่เก่ามากนะครับ ไม่ใช่ปีลึกมาก แต่เหรียญก็จะปั๊มออกมาได้สวยสดงดงามนะครับ ตามเทคโนโลยีสมัยใหม่นะครับ นี่ครับ ต้องขออภัยเพื่อนจริงๆนะครับ แสงมันสะท้อนนะ ผมพยายามหามุมแล้วนะครับ เดี๋ยวผมขอลองเนี่ยนะฮะ พยายามจะหามุมให้มันคมๆแล้วนะครับ นะด้านหลังเนี่ยลองดูแบบไม่ลงกล้องนะครับ ผมว่าก็น่าจะดูได้นะ มันดำมากเลยนะครับ นี่ครับ ดูแบบไม่ลงกล้องนะ เหรียญด้านหลังดำมากนะครับ คมชัดมากเลยตัวอักษรเนี่ยดูนะครับ เป็นแท่งนูนขึ้นมาชัดเจนแล้วครับ สวยงามมากนะครับ ขอบเหรียญสันขอบเหรียญนี่ยกสูงนะครับ นี่นะครับ ตั้งขึ้นชัดเจนเลยนะครับ แน่นเรียบ นี่นะ ผมไม่ลงกล้องแล้วกันนะครับ รู้สึกว่ามุมนี้น่าจะได้เห็นชัดเจนมากกว่านะครับ นี่นะครับ โอเคครับ นั่นก็เป็นความงดงามของพุทธศิลป์นะครับ ของเหรียญรุ่นนี้นะครับ ก็เป็นอีกหนึ่งรุ่นที่รับความนิยมสูงมากๆเลยนะครับ เป็นรุ่นแรกๆที่ทำให้ luang pu mun เนี่ยเป็นที่รู้จักในวงการพระเครื่องในวงการวัตถุมงคลนะครับ ลูกศิษย์ลูกหาของท่านปัจจุบันก็มากมายแล้วครับ แล้วก็ วัตถุมงคลของท่านสร้างไม่เยอะนะครับ แต่ละรุ่นสร้างน้อยมากนะครับ ทำให้ราคาแต่ละเหรียญเนี่ย สูงหลักหลายพันนะครับ พันปลายๆถึงหมื่นเกือบแทบทุกเหรียญทุกชิ้นเลยนะครับ ก็ว่าได้ โอเคครับ นั่นก็เป็นทั้งหมดนะครับสำหรับ ประวัติความเป็นมาค่านิยมการเช่าหา ของเหรียญหมุนเงินหมุนทองนะครับ บล็อก 18 เม็ดบางไหลไม่ผด หลวงปู่หมุน ฐิตสีโล สร้างที่วัดป่าหนองหล่มจังหวัดสระแก้วปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสอง นะครับ หวังว่าเพื่อนๆสายตรงแล้วผู้ที่สนใจนะครับ ก็จะชื่นชอบนะครับ ก็เช่นเคยนะครับ ใครที่สนใจบูชาวัตถุมงคลรายการไหนก็สามารถแอดไลน์มาที่เบอร์ที่ไว้ให้ไว้ข้างล่างนี้เลยนะครับ ขออนุญาตไม่สะดวกในการรับสายนะครับ เนื่องจากมีการโทรมาเป็นจำนวนมากนะครับ ขอให้แอดไลน์มาแล้วก็ ทักมาได้เลยนะครับ ว่าท่านสนใจวัตถุมงคลรุ่นไหนแล้วก็พูดคุย ราคาการเช่าหาได้นะครับ สำหรับรายการที่ยังไม่ปิดนะครับ โอเคครับ สุดท้ายก็อย่าลืมกด Subscribe กดติดตามช่องของเรานะครับ เป็นการสนับสนุนให้ช่องของเราเนี่ย มีรายได้จาก YouTube อีกทางหนึ่งนะครับ รวมไปถึง การได้เป็นห้องสมุด พระเครื่องเมืองไทยยอดนิยม ดิจิตอลนะครับ ที่มีขนาดใหญ่ที่สุด นะผมจะพยายามทำให้ถึงเป้าหมายนี้ให้ได้นะครับ เพื่อที่จะเป็น เหมือนกับสารานุกรมพระเครื่องเมืองไทย วัตถุมงคลของพระมหากษัตริย์บุคคลสำคัญนะครับ ทุกๆรุ่นนะครับในเมืองไทยให้ลูกๆหลานๆของเราได้เข้ามาศึกษาสะสม ค้นหากันได้ง่ายนะครับ รวมทุกๆเกจินะครับ ไม่เป็นสายตรงใดเฉพาะท่านใดท่านหนึ่งนะครับ โอเคครับ อี พี นี้คงมีเท่านี้นะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ ติดตามดูว่าจะเป็นวัตถุมงคลรุ่นไหนนะครับ แล้วเจอกันใหม่ อี พี หน้านะครับ สวัสดีครับ